สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่เอ่อทั้งน่าทึ่งแล้วก็ชวนให้คิดตามเยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อคาสุโตะฮิกะ เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนะ ที่ไปติดอยู่บนเกาะร้าง Anatahan
อ๋อ เกาะนั้น
ครับ กับทหารญี่ปุ่นอีกเอ่อสามสิบสอง คน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี
โห ผู้หญิงคนเดียวกับผู้ชาย สามสิบสอง คนบนเกาะร้าง แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ
ใช่ครับ ตอนแรกเนี่ยคือเธอไปกับสามีเพื่อดูแลสวนมะพร้าวบนเกาะ
ค่ะ
แต่แล้วสามีต้องไปเกาะไซปันแป๊บหนึ่ง
อือฮึ
แล้วสงครามมันก็ปะทุขึ้นมาพอดี เขาก็เลยกลับมาไม่ได้
เอ้า แล้วคาสุโกะก็เลยติดอยู่คนเดียวเหรอคะตอนแรก
ใช่ครับ ติดอยู่คนเดียวก่อน แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ
สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเลย มีทหารกับลูกเรือญี่ปุ่นหนีตายจากเรือรบที่โดนโจมตี
ค่ะ หนีมาขึ้นที่เกาะ Anatahan นี่เหรอคะ
ครับผมประมาณ สามสิบเอ็ด คน บวกแต่ผู้ชายอีกคนที่อยู่บนเกาะก่อนแล้ว ก็เป็น สามสิบสอง คนพอดี
โห จากอยู่คนเดียวกลายเป็นอยู่กับผู้ชาย สามสิบสอง คน
ใช่เลยครับ ตอนแรก ๆ พวกเขาก็คง เอ่อ พยายามจะอยู่รอดด้วยกันแหละเนาะ
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ในสถานการณ์แบบนั้น แต่การที่มีผู้หญิงคนเดียวท่ามกลางผู้ชายเยอะขนาดนั้น
ครับ
ในที่ที่แบบมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลยเนี่ย มันน่าจะสร้างความตึงเครียดแปลกๆนะคะ
ใช่เลยครับ ความต้องการที่จะเอ่อครอบครองคาซุโกะมันก็ค่อยๆเกิดขึ้น
อ่ะฮะ
จนมันกลายเป็นความขัดแย้ง
แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไงคะ
แปลกมากครับ คือพวกเขาพยายามแก้ด้วยการให้คาซุโกะแต่งงาน
แต่งงานกับใครคะ
กับผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นแหละครับ เหมือนแต่งหลอกๆน่ะ หวังว่าจะลดความขัดแย้งได้
แล้วมันได้ผลไหมคะ
ไม่เลยครับ เหมือนเป็นการสร้างระเบียบแบบง่าย ๆขึ้นมา แต่มันเปราะบางมาก
ค่ะ
สุดท้ายสามีเฉพาะกิจคนนั้นก็ถูกฆ่าตาย
โห จริงนี่คะ น่ากลัวมาก นี่แสดงว่าสัญชาตญาณดิบมันอยู่เหนือเหตุผลเลยเนาะ
ครับผม กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องร้ายๆเลย
วงจรอุบาทอีก
ประมาณนั้นครับ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกใครหรือสถานการณ์พาไปอยู่กับใคร สามีคนใหม่ก็ก็ถูกฆ่าอีก
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหรอคะ
ครับ ยิ่งไปเจอซากเครื่องบินรบ มีปืนอีกสองกระบอก ทีนี้ก็ยิ่งแย่เลย อาวุธอยู่ในมือคนผิดเวลา
ปืนกลายเป็นเครื่อง
มือสังหารแล้วสรุปว่า
มีคนตายไปกี่คนคะเนี่ยจากการแย่งชิงกัน
ข้อมูลบอกว่าผู้ชายตายไป สิบสาม คนครับ บางคนก็แย่งคาซึโกะ บางคนก็แย่งอาหารหรือหึงหวงกันเอง
เหมือนสร้างสังคมย่อยๆ ที่มีแต่กฎของความแข็งแกร่งเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แต่จุดที่พีคมากๆ คือ
ค่ะ
ผู้ชายที่เหลืออยู่ กลับพร้อมใจกันคิดว่าคาซึโกะนี่แหละ คือตัวปัญหาทั้งหมด
อ้าวทำไมคิดอย่างนั้นล่ะคะ ทั้งที่พวกเขาก็ขัดแย้งกันเองไม่ใช่เหรอ
นั่นสิครับ มันเหมือนหาแพ้รับบาปหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะคิดว่าถ้าไม่มีคาซึโกะความขัดแย้งจะจบ
ครับ พวกเขาก็วางแผนจะกำจัดเธอทิ้งเลย
โอ้ แล้วเธอรอดมาได้ยังไงคะ
เธอรู้ทันครับ ก็เลยหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่าลึก
ค่ะ
แล้วก็หาจังหวะส่งสัญญาณให้เรืออเมริกันที่ผ่านมาพอดี
สุดยอดเลย รอดมาได้จริง
ครับ หลังจากติดเกาะอยู่หลายปี พอกลับมาถึงแผ่นดินใหญ่ เธอกลายเป็นข่าวใหญ่เลย ดังมาก
ๆ อืม ก็คงเป็นเรื่องที่คนสนใจมาก ๆ แหละค่ะ แต่ชีวิตหลังจากนั้นของเธอก็คงไม่ง่าย
ใช่ครับ กลายเป็นคนดังต้องให้สัมภาษณ์ ขายเรื่องราวชีวิตตัวเอง มีได้แสดงหนังแป๊บหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ แล้วเรื่องสามีคนแรกล่ะคะ ได้เจอกันอีกไหม
ได้เจอครับ แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าเหมือนกันคือ เขากลับไปแล้วแล้วก็แต่งงานใหม่ไปแล้ว
อ้าว
เพราะคิดว่าคาซึโกะเสียชีวิตไปแล้วบนเกาะ
โถ ชีวิตเธอนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ
ครับ สุดท้ายหลังจากช่วงที่ดังมากๆ เธอก็ค่อยๆหายไปจากข่าว ใช้ชีวิตค่อนข้างเอ่อโดดเดี่ยว แล้วก็เสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเอาชีวิตรอดธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมามองเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เลยนะ
ใช่ค่ะ พอไม่มีกฎหมาย ไม่มีสังคม ไม่มีศีลธรรมมากำกับ อะไรคือสิ่งที่จะควบคุมเราได้จริง
ความซีวิไลซ์ที่เราคิดว่ามั่นคง มันอาจจะบังมาก ๆ เลยเนาะ
ๆ อืม บางทีสัญชาตญาณดิบความต้องการส่วนตัว มันอาจจะเข้ามาแทนที่ได้ง่าย ๆ เลยในสภาวะกดดันสุด
ครับ เรื่องนี้มันทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ถ้าถ้าเป็นเราล่ะ
ๆ ค่ะ
อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ของเรา มันจะอยู่ตรงไหน มันจะพังลงมาเมื่อไหร่
น่าคิดมากเลยค่ะ เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ